สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวชิลๆริมทะเลที่จังหวัดระยองกัน ทริปนี้ผมตั้งงบประมาณไว้ที่ 2,000 บาทนะครับสำหรับห้องพัก 1 คืนและอาหาร 2 มื้อ ซึ่งเป็นอาหารทะเลทั้ง 2 มื้อนะครับ ดูสิเราจะทำกันได้หรือเปล่า เรามาถึงแล้วนะครับสำหรับที่พักของเรา Candy House Resort แต่ผมยังไม่บอกราคานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันก่อนนะครับ จากสัมผัสแรกที่เราเห็นสมชื่อจริงๆครับ แคนดี้เฮ้าส์ รีสอร์ท เพราะบ้านแต่ละหลังสีสันสดใสน่าดูเชียวครับ ก่อนมาพักที่นี่เราไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนเลยนะครับ แต่ดูสิผมชอบมากเลยนะครับ มีที่จอดรถข้างห้องพักเราด้วยนะครับ สะดวกสบายจริงๆ เดี๋ยวเราจอดรถกันก่อนแล้วเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ห้องพักที่เราได้คือห้อง B2 นะครับ สีชมพู เสาสีเขียว โอ้ตัดกันน่าดูเลย พื้นสีส้มอีกต่างหาก ด้านหน้ามีระเบียงยาวนะครับ เหมาะสำหรับการสันทนาการเป็นอย่างยิ่งเลยครับผม เดี๋ยวเราเปิดประตูเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ แอด นี่จริงๆประตูไม่มีเสียงนะครับ ผมทำเป็นเอฟเฟกต์เฉยๆ เปิดประตูเข้ามาในห้องจุดเสียบคีย์การ์ดอยู่ทางด้านขวามือนะครับ เฟอร์นิเจอร์ภายในห้องเป็นแบบ built-in ทั้งหมดนะครับ ไม่สามารถขยับได้ไม่ว่าจะเป็นเตียง หรือว่าเป็นเคาน์เตอร์วางของนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในห้องครบถ้วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น ทีวี แอร์ หรือว่ากาน้ำร้อนนะครับ ตามมาตรฐานห้องพักเลยนะครับ ที่นี่ให้น้ำ2ขวด กาแฟซอง แชมพู แล้วก็ครีมอาบน้ำนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ เป็นโบรชัวร์ท่องเที่ยวนะครับ ห้องน้ำของที่นี่แยกเป็นสัดส่วนดีครับ ระหว่างส่วนเปียกกับส่วนแห้งครับ มีกระจกบานใหญ่ ดูซิน้ำไหลแรงหรือเปล่า สู้ โอเค น้ำไหลแรงครับผม และที่สำคัญช่วงหน้าฝนแบบนี้เราจะต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แขวะ ตะแดนเราเจอแล้วครับ เครื่องทำน้ำอุ่น สบายใจได้ครับ สามารถอาบน้ำได้แล้ว ห้องพักของเราในวันนี้ทั้งกว้างขวาง ติดทะเล และก็มีที่จอดรถส่วนตัวด้วยนะครับ เพื่อนๆลองทายกันสิว่าห้องพักของเราวันนี้คืนละกี่บาท แต่ไม่ต้องเสียเวลาทายนะครับ เดี๋ยวผมเฉลยเลยแล้วกัน ห้องพักของเราคืนละ 800 บาทเองครับ ห้องพักราคาดีแถมมีเงินเหลือเอาไว้กินข้าวอีกนะครับ เมื่อเราได้ห้องพักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารทะเลอร่อยๆกินกันครับ ตอนนี้เราเหลืองบอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ สำหรับอาหารมื้อเย็นในวันนี้ ผมเลือกร้านนี้เลยครับ ร้านลุงดำซีฟู้ดนะครับ ร้านนี้อยู่ไม่ไกลเลยนะครับ อยู่เลียบชายหาดสวนสน ซึ่งจริงๆร้านอาหารทะเลแถวนี้ก็มีอยู่หลายร้านนะครับ เข้าไปถึงแอบตกใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่มีคนเลย แต่ว่าเข้าใจได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง low season แล้วก็เป็นช่วงกลางสัปดาห์ด้วยครับ คนเลยจะค่อนข้างน้อยเป็นพิเศษนะครับ
ติดทะเลเลยติดทะเลเลย อืม
เราได้ที่นั่งแล้วนะครับ มุมโต๊ะดูจะแปลกๆนิดนึงนะครับ ถ้ามองจากมุมนี้ เป็นการหันหน้าออกทะเลนะครับ ตอนนี้หิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูของร้านลุงดำซีฟู้ดกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรน่ากินบ้าง แต่ผมยังไม่บอกนะ
ลุงดำซีฟู้ด
ว่าผมสั่งอะไร เดี๋ยวเรามาดูตอนที่อาหารมานะครับ เดี๋ยวผมโชว์เมนูให้ดูกันก่อนเลยดีกว่า เมนูของร้านนี้เยอะมากเลยนะครับ ระหว่างที่รออาหารนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งชิลๆฟังเสียงคลื่นริมทะเลกันดีกว่าครับ
นาทีเดียวมั้ง
นั่งเพลินๆอาหารก็มาแล้วนะครับ เรามาดูเมนูแรกกันเลยนะครับ
ที่จะสั่ง อันนี้อะไรปูนิ่มทอดกระเทียม
เมนูนี้ก็คือปูนิ่มทอดกระเทียมนะครับ ดูสิ
ก็จะเป็นปูนิ่ม
ปูชิ้นเบ้อเริ่มเทิ่มเลย
กระเทียมโรยมามีกระเทียมโรยทะเล
เมนูที่ 2ของเราก็คือ
ผัดผงกะหรี่ ก็จะมีปลาหมึกกุ้ง
ทะเลผัดผงกะหรี่นะครับ
ตัวใหญ่เนาะ
กุ้งให้มาเยอะมากเลยนะครับ แถมตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อันนี้หอย
หอยมีเปลือกมาไหม
มีทั้งกุ้ง
อ่า
ทั้งหอย
ตัวใหญ่นะ
แล้วก็ปลาหมึกนะครับ
มาทั้งเปลือกอยู่แล้ว
หอยตัวใหญ่โป๊แตก
เมนูที่3ก็คือโป๊แตก
แต่ก็จะเป็นโป๊ทะเลเหมือนกัน
เมนูนี้ก็มีกุ้งเยอะเหมือนกันนะครับ
กุ้ง
อาหารแต่ละจานให้มาอย่างไม่ผิดหวังเลยนะครับ
อุ้ยกุ้งเยอะมากเลย
เดี๋ยวเรามาลุ้นราคาหลังจากที่เรากินเสร็จนะครับ ว่าจะเกินงบหรือเปล่า
ข้าวปลา
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อิ่มก่อนที่จะมืดพอดี
นี่บรรยากาศ ตอนนี้เวลาประมาณ1 ทุ่ม นั่งทานอาหารชม ฟังเสียงคลื่นชมทะเล เช็คบิลมาแล้วค่ะ
ดูก่อน
เช็คบิลนะคะ ทั้งหมด710 บาท ปูผัดผงกะหรี่200ปูนิ่มทอดกระเทียม250โป๊แตก200ข้าวเปล่า2 30น้ำเปล่าบวกน้ำแข็ง30รวมเป็น710 บาท
710 บาทสำหรับอาหารทะเลเน้นๆและบรรยากาศดีๆ
1 ทุ่มตรงเวลาตอนนี้
สำหรับผมไม่คิดว่าแพงเลยนะครับ ตอนนี้เราเหลืองบอยู่ที่
บรรยากาศริมทะเล
490 บาทสำหรับอาหารทะเลในมื้อเช้านะครับ เดี๋ยวเรากลับห้องพักกันก่อน แล้วเจอกันใหม่ตอนเช้านะครับ สวัสดียามเช้านะครับ จริงๆแล้ววันนี้ผมมีโปรแกรมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ตลาดเช้าหาดสวนสนนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลย เราเลยไม่สามารถไปที่ตลาดเช้าได้นะครับ ผมเลยเปลี่ยนเป้าหมาย มาที่ตลาดบ้านเพแทนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของฝากกลับไปที่กรุงเทพกัน อันนี้ไม่รวมอยู่ในงบ 490 บาทของเรานะครับ ถึงแล้วนะครับ ร้านเป้าหมายของเรา จริงๆแล้วผมไม่มีร้านประจำที่จะซื้อของฝากนะครับ ผมดูเอาสะดวกแล้วกัน ร้านไหนจอดรถสะดวก ผมก็ซื้อร้านนั้นครับ เพราะเท่าที่ผมดูของที่ขายแต่ละร้าน เป็นของชนิดเดียวกันแล้วก็เหมือนๆกันทั้งนั้นครับ ราคาก็แทบจะไม่ต่างกันเลย เดี๋ยวเรามาเดินดูตลาดกันสักหน่อยดีกว่านะครับ และนี่ก็คือของฝากอันดับหนึ่งของผมเลยนะครับ มากี่ครั้งก็ซื้อทุกครั้งครับ น้ำปลาตาหอยเป๋าฮื้อ ถ้าเราเอาไปทำน้ำจิ้มอย่างแซ่บเลยครับผม หลังจากที่เราได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก่อนกลับเราก็แวะหาอะไรกินซะหน่อย ผมเลือกร้านนี้นะครับ ไอ้เขาต้มตุ๋นทะเลเดือด เดี๋ยวเราหาโต๊ะนั่งแล้วไปดูเมนูกันก่อนนะครับ ว่าร้านนี้มีอะไรน่ากินบ้าง นี่ครับเมนูมาแล้ว ดูสิจริง โอ้โห มาพร้อมภาพประกอบอย่างสวยงามเลยครับ ไม่ต้องเดาเลยว่ามันคืออะไร วันนี้ผมเลือกเป็นเมนูแบบราดข้าวนะครับ แต่เป็นอาหารทะเลทั้งสองจานเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่าวันนี้ผมสั่งอะไรกินกันนะครับ นี่ไง มาแล้วครับ มาเป็นถาดเลยครับ จานแรกก็คือกะเพราทะเลรวมครับ จัดมาให้เน้นๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ปลาหมึก หอยเชลล์ และนี่อะไรหอยเชลล์อ๋อตัวเบ้อเริ่มเลยครับ ปลาหมึกสดๆเลยครับ แล้วก็หอยแมงภู่ รวมถึงกุ้งตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับ น่ากินเชียว ส่วนจานที่2ก็คือกะเพราปูไข่ดาวครับ ดูสิครับเนื้อปูให้มาเน้นๆเลย ไม่มีกั๊กเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังอีกทีหนึ่ง กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูซิมื้อนี้เราจะจ่ายเท่าไหร่ กะเพราปูราดข้าวบวกไข่ดาวสุกๆ140 บาทกะเพราทะเลรวม140 บาทน้ำ10 บาทรวมเป็น300 บาทพอดีเลยครับ มื้อนี้300 บาทครับ จากที่เราเหลือเงินอยู่490 บาทลบไป300 บาทก็เหลือ190 บาทครับ มื้อนี้ผมมีเงินเหลือจากเงิน 2,000 บาทคือ190 บาท เอาไว้กินชาเขียวปั่นระหว่างขับรถกลับกรุงเทพนะครับ สำหรับทริป1วัน2คืนในจังหวัดระยองด้วยงบ 2,000 บาท หาที่พักราคาถูกๆอาหารอร่อยๆที่ราคาไม่แพง เป็นความสุขเล็กๆที่หาได้จากเงินเพียง 2,000 บาทเท่านั้นเองครับ ตอนนี้ได้เวลาที่ผมจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม